จากปากสงกรานต์รักครั้งใหม่ตอบชัดใช่เธอคนนี้อยู่ด้วยแล้วสบายใจ หลังจากที่ปล่อยให้แฟนคลับลุ้นอยู่สักพักใหญ่สำหรับสถานะความสัมพันธ์ของสงกรานต์เตชะณรงค์กับสาวรุ่นน้องมายด์ณภศศิว่าเอ๊ะคู่นี้เป็นอะไรกันนะและไม่ต้องสงสัยกันอีกต่อไปค่ะสงกรานต์เตชะณรงค์ตอบชัดๆแล้วกับความรักครั้งใหม่ก็คือสาวมายด์ณภศศินั่นเองโดยวันนี้ 25 มกราคม 2567 สงกรานต์ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ที่งาน Soft Power Thailand และตอบคำถามสื่อเผยสถานะมายด์แบบแมนๆเลยว่าใช่คนที่เป็นข่าวด้วยก็คือมายด์ณภศศิรู้จักกันเพราะเล่นกีฬาเหมือนกันคุยกันมาสักพักแล้วเขานิสัยดีอยู่ด้วยแล้วสบายใจ เอาเป็นว่ายินดีกับรักครั้งใหม่ของพี่สงกรานต์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ